สวัสดีค่ะ นางสาว Thamonwan ไม่เสมอ เลขที่ สามสิบสี่ ม ห้าทับสาม ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงนวนิยายแฟนตาซีเรื่องหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ แฮร์รี่ พอตเตอร์ กับเครื่องรางยมทูตค่ะ เป็นเล่มสุดท้ายนะคะของชุด แฮร์รี่ พอตเตอร์ ค่ะ แต่งโดย เจ เค Rowling ค่ะ ในเรื่องนะคะก็จะเป็นคือแฮร์รี่เนี่ยได้ออกตามหาฮอร์ครักซ์กับเพื่อนอีกสองคนนั่นก็คือรอนกับเฮอร์ไมโอนี่เพื่อทำลายมันนั่นเอง ซึ่งระหว่างการเดินทางเนี่ยก็มีอุปสรรคเนี่ยมากมายระหว่างการเดินทาง ซึ่งเฮอร์ไมโอนี่เนี่ยได้สังเกตเห็นถึงอะไรบางอย่างที่อยู่บนหนังสือนะคะ ริดเดิลยอดกวี เป็นสัญลักษณ์นะคะ เป็นวงกลมอยู่ในสามเหลี่ยม แล้วก็มีขีดเนี่ยอยู่ตรงกลาง และพวกเขาเนี่ยก็สืบหาเรื่องราว ทำให้พบว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับนิทานแล้วก็ตำนานเอง นิทานเนี่ยก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสามพี่น้องเนี่ยกำลังเดินทางไปสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งสามพี่น้องเนี่ยได้ใช้ไม้กายสิทธิ์และเสกสะพานให้เดินข้ามไปได้ ซึ่งเขาเนี่ยก็เจอกับยมทูต และยมทูตเนี่ยก็แสดงความยินดีที่พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะผ่านไปได้ โดยที่ที่ยมทูตเนี่ยจะมอบรางวัลให้ พี่ชายคนแรกเนี่ยก็ขอให้ได้ไม้กายสิทธิ์ที่ทรงพลังที่สุด นั่นก็คือไม้เอลเดอร์นั่นเอง พี่ชายคนที่สองขอหินชุบวิญญาณเพื่อจะไปชุบวิญญาณผู้หญิงที่เขารัก แล้วก็น้องคนสุดท้องเนี่ยก็ขอผ้าคลุมล่องหนเพื่อจะไม่ให้ยมทูตเนี่ยตามตัวเจอได้ และทั้งสามคนเนี่ยก็แยกย้ายกันเดินจากไป แล้วตอนสุดท้ายเนี่ยพี่ชายคนที่หนึ่งนะคะก็ได้ถูกฆ่าเพื่อจะชิงไม้กายสิทธิ์ไป พี่ชายคนที่สองเนี่ยได้ฆ่าตัวเองนะคะ เพราะว่าไม่สมหวังในความรัก และน้องคนสุดท้ายเนี่ยเมื่อถึงเวลาของชีวิตเนี่ยเขาได้เอาผ้าคลุมล่องหนเนี่ยออกแล้วมอบต่อให้กับลูกชายของเขา ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้ที่ริดเดิลเนี่ยได้เขียนเอาไว้เนี่ยมาจากเรื่องจริงๆของพ่อมดสามคนของตระกูลแมคคาเรลที่พี่ชายคนแรกเนี่ยไปติดไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ ซึ่งมันก็มีเหตุการณ์มากมายที่ทำให้ไม้กายสิทธิ์นี้เนี่ยโชกโชนไปด้วยเลือดเลยและมันก็ผ่านมาเรื่อยๆทำไปตกอยู่ในมือของอัลบัส ดัมเบิลดอร์ หินชุบวิญญาณที่ชายคนที่สองเป็นคนสร้าง ทำแล้วก็ถูกส่งต่อมาเรื่อยๆ ไปตกอยู่ในของตระกูลกอนและน้องคนที่ สุดท้องเนี่ย เป็นผ้าคลุมล่องหนส่งต่อผ่านจาก รุ่นลูกมาเรื่อยๆจนถึงตระกูลพอตเตอร์และตกมาอยู่ในของแฮร์รี่พอตเตอร์เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็เดินทางผ่านไปเรื่อยๆ เรื่อง แล้วก็ตัวละครหลักของเราสามคนพอรู้เรื่องนี้ขึ้นและแฮร์รี่ก็รู้ว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของฮอร์ครักซ์ที่ลอร์ดโวลเดอมอร์สร้างโดยไม่ได้ตั้งใจ ทำให้ทั้งสองเนี่ยออกเดินทางหาฮอร์ครักซ์และพอเจอเนี่ยก็ ใช้ความสามารถอย่างมหาศาลเนี่ยทำลายมันได้ และก็ไปถึงโรงเรียน และวอลเดอมอร์เนี่ยได้พูดไว้ว่าถ้าแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ออกมาในป่าต้องห้ามตามลำพังจะฆ่าทุกคนทิ้ง แฮร์รี่เนี่ยเลยเสียสละตัวเองเนี่ยออกไปเพื่อไปหาลอร์ดวอลเดอมอร์วอลเดอมอร์ใช้คาถาพิฆาตนั่นคืออวดาเคดาฟลายิงใส่แฮร์รี่แต่ คาถานั้นเนี่ยกลับกลายเป็นว่าไปโดนสิ่งที่เรียกว่าฮอร์ครักซ์อยู่ในตัวแฮร์รี่ทำให้เขาเนี่ยไม่ตายและแสร้งทำว่าเองตายไปแล้วพอไปถึงโรงเรียนเนี่ยโวลเดอมอร์เนี่ยก็พูดว่าแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยตายแล้วแต่จริงๆเนี่ยเขายังไม่ตายแต่เขาเนี่ยก็แสดงตัวว่าฉันยังอยู่ และก็มีการต่อสู้เกิดขึ้นแฮร์รี่เนี่ยใช้คาถาปลดอาวุธนั่นก็คือ เอา ใช้คาถาปลดอาวุธ และ ลอร์ดโวลเดอมอร์เนี่ยใช้คาถาพิฆาตทั้งสองเนี่ยสู้กันด้วยคาถาคาถานี้และแฮร์รี่เนี่ยก็สามารถที่จะปราบลอร์ดโวลเดอมอร์ได้สำเร็จนั่นเอง ซึ่ง แฮร์รี่พอปราบได้สำเร็จทุกอย่างเนี่ยก็กลับมาได้อย่างเหมือนเดิมปกติส่วนแฮร์รี่กับรอนเนี่ยก็ได้ทำงานอยู่ในกระทรวงเวทมนต์เป็นมือปราบมารส่วนเฮอร์ไมโอนี่เนี่ยยังเรียนต่ออยู่เพราะว่าถึงแค่ปีหกยังไม่ถึงปีเจ็ดมันยังไม่จบ ซึ่งพอเรื่องราวเนี่ยผ่านไปถึงรุ่นลูกแล้วเนี่ย มันก็จะมีถ้าเป็นในหนังเนี่ยก็จะเป็นแฮร์รี่เนี่ยพาลูกๆสามคนของเขาเนี่ยมา ที่ชานชาลาเก้าเศษสามส่วนสี่นั่นก็คือคือมีลูกสามคนนั่นก็คืออัลบัสเซเวรัสพอตเตอร์ เจมส์ซีเรียสพอตเตอร์และลินและลิลลี่ลูน่าพอตเตอร์เนี่ยมาที่ชานชาลาเก้าเศษสามส่วนสี่เพื่อจะส่งลูกสองอีกสองคนเนี่ยไปเรียนที่ฮอกวอตส์ซึ่งลูกๆของเขาเนี่ยก็อยู่กริฟฟินดอร์อยู่คน ซึ่งจะมีอยู่คนเดียวเท่านั้นนั่นก็คือ อัลบัสซิอัลบัสซิรัสที่อยู่สลิธีรินนั่นเองค่ะ เป็นแล้วก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรุ่นลูก แต่ว่ารุ่นลูกเนี่ยจะเป็นนิเป็นเอ่อละครเวที อยู่ในลอนดอนนั่นเอง ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ ถ้ามีอะไรที่อยากจะให้เล่าอีกเนี่ย ก็บอกได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดี ดี